สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ข้าวเหนียวพี่น้อง วันนี้คุณแม่จะทำอาหารเมนูอีสานเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่มันก็อยู่คู่กับคนอีสานเนาะพี่น้อง มีคนอีสานอยู่ไสก็มีข้าวเหนียวอยู่นั่นล่ะพี่น้อง แซ่บๆเด้อพี่น้องกินกับหยังก็แซ่บคือว่าล่ะไปพี่น้อง ข้าวเหนียวนุ่มๆนิ่มๆเดี๋ยวนี้อยู่ไสก็มีเด้พี่น้อง บ่แม่นมีแต่อั่นอยู่อีสานเด้อ อยู่ต่างประเทศพี่น้องมีทุกประเทศพี่น้อง <laughs> อยู่ไสก็รู้จักข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ประเทศไทยของเราดังไปทั่วโลกพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเหนียวพี่น้อง วันนี้คุณแม่จะลาบจะก้อย ไปกินกับข้าวเหนียวตำบักหุ่งพี่น้อง เฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงพี่น้องได้คือกันพี่น้อง คุณแม่จะใส่กล่องแล้ว ใส่กล่องแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ตักข้าวเหนียวใส่กล่อง อันนี้กล่องข้าวใหญ่ขาแม่เด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นกล่องข้าวน้อยขาแม่กล่องข้าวน้อยขาแม่แฝนอยู่พุ่นมื้อนี้บ่ใส่พี่น้อง แซ่บๆนำกันโอ้ยพี่น้องนิ่มก็นิ่ม ข้าวเหนียวประเทศไทยเฮา อยู่ไสก็รู้พี่น้อง ลือชื่อที่สุดข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้ข้าวเหนียวกินกับลาบกับก้อยกับซุปหน่อไม้ซุปบักเขียโอ้ย แซ่บคัก พี่น้องท่านใดมักคลิปข้าวเหนียวคุณแม่กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะจ้า มื้อนี้คุณแม่ใจพี่น้องมักทำความรู้จักกันกับ หวดเด้พี่น้องอันนี้หวดพี่น้อง เอาไว้นึ่งข้าวเหนียว อันนี้หม้อนึ่งพี่น้องเอาไว้นึ่งข้าวพี่น้อง คุณแม่ก็นึ่งไปใหม่ๆนั่นแหละพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าหวดว่ามวยพี่น้อง <laughs> ความถูกต้องอันนี้ก็คือมวยพี่น้องเพิ่นเอิ้นมวยถ้าแบบนี้ ถ้าหวดก็สิเป็นออกบานๆพี่น้องที่ทิกได้นะพี่น้องที่จับหูมันทิกทิกอะพี่น้อง เขาเอิ้นหวดพี่น้องอันนี้เอิ้นมวยพี่น้องมวยมวย <laughs> อันนี้เอิ้นหม้อนึ่งพี่น้องสำหรับนึ่งข้าวสำหรับ เอ่อนึ่งไก่ซาอุก็ได้พี่น้อง โอ้ย หม้อนึ่งข้าวอยู่ไสก็มีพี่น้อง อยู่ต่างประเทศก็มีเด้พี่น้อง เพราะว่า มีคนชอบกินข้าวเหนียวทั่วโลกพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องกินกับหยังก็แซ่บข้าวเหนียวพี่น้อง กับป่นกับแจ่ว ข้าวเหนียวมะม่วง อร่อย สู้ข้าวเหนียวไม่ได้เลย แซ่บๆ